ไลฟ์ทั้งวันแต่ว่ายอดไม่โต คุณเคยสังเกตไหมคะว่าไลฟ์เนี่ยพูดเหมือนกันหมดเลย โปรแรงคูปองเยอะลดราคา แต่ว่าลูกค้าก็ไม่ซื้อสักที เพราะว่าลูกค้าไม่รู้ว่าสินค้าของคุณทำไมเขาควรที่จะต้องซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การไลฟ์ที่ดีไม่ใช่การลดราคา หรือว่าเป็นการพูดเยอะๆ พูดเก่งอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าคุณต้องรู้ว่าวิธีการพูดให้ลูกค้าอยากที่จะซื้อนะมันคืออะไร และถ้าเกิดว่าคุณยังพูดจุดนี้ไม่ได้นะคะ ลูกค้าก็ไม่ buy ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การไลฟ์ขายที่ดีต้องมีเทคนิคการพูดที่ดีเช่นกันค่ะ แล้วไลฟ์ขายแบบจีนนะคะ เขาก็ใช้เทคนิคการพูดนะคะเร้าอารมณ์เร่งการปิดการขายนะคะ ไม่ใช่เร่งเพื่อที่จะให้ลูกค้ารู้สึกเร่งรีบนะคะ หรือให้ลูกค้ารู้สึกกดดัน ทุกวันนี้นะคะ เราดูไลฟ์สดที่ประเทศไทย เรารู้สึกกดดัน จนเราไม่อยากที่จะดูไม่อยากที่จะฟังรู้สึกรำคาญแล้วก็เลื่อนนิ้วผ่านออกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอเหตุการณ์นี้ ถ้าเกิดว่าการไลฟ์ของคุณนะคะไม่เติบโตเหมือนเมื่อก่อนนะคะ คุณอาจจะพลาดนะคะบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่มีใครบอกคุณ หรือว่าคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ LJ ใช้มีคอร์สออนไลน์ NewLiveMillionaire นะคะที่ลูกศิษย์หลายคนเรียนแล้วเนี่ยเกิดผลลัพธ์ได้ยอดขายหลักล้านขึ้นไปนะคะ หลังจากการเรียนแค่ 1 เดือนนะคะ แล้วบางคนเนี่ยก็สามารถที่จะต่อยอดสร้างทีมนะคะ มีการเติบโตมียอดเข้ามาหลัก 5 ล้านต่อเดือนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะเรียนการไลฟ์สดเป็นระบบนะคะ แล้วก็เผยเคล็ดลับของคนจีนที่ LJ ฝึกนะคะ แล้วก็ทำงานใกล้ชิดกับคนจีนนะคะ มาให้กับคุณ ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะเรียน NewLiveMillionaire นะคะ ปกติแล้วเนี่ยอยู่ที่ 9,900 บาท วันนี้ให้ราคา 5,900 บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะเรียนแบบทดลองก่อนนะคะ ให้เข้าใจว่าวิธีการสอนของ LJ เป็นยังไงนะคะ แล้วก็คลาสเรียนเนี่ยมีสอนอะไรบ้าง มีระบบ framework อะไรบ้างนะคะ LJ มีไลฟ์ยังไงให้ได้ล้านนะคะ 60 นาที ใน 60 นาทีนี้คุณจะได้น้ำจิ้มนะคะ ไปใช้ได้ แล้วก็คุณจะได้รู้ว่าคุณควรที่จะมาเรียนคอร์สออนไลน์ NewLiveMillionaire หรือเปล่า การลงทุนครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งสำคัญ แล้วก็คุณจะไม่เสียดายเงินเลย เพราะว่าพอคุณเข้าระบบเรียนรู้นะ คุณเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ เรียนย้อนหลังก็ได้นะคะ ตลอดชีวิต และที่สำคัญค่ะ เรามีระบบการสอนคุณนะคะ แบบ training เหมือนตัวต่อตัวเลย มีระบบกลุ่มนะให้คุณเข้าไปสอบถามปัญหา แล้วก็มีโค้ชพี่เลี้ยงนะที่จะ coaching คุณตลอด 3 ครั้งด้วยกัน แล้วถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เข้าใจยังติดปัญหานะ LJ จะมา coaching คุณอีกนะคะ 40 นาทีค่ะ และตอนนี้ NewLiveMillionaire เพิ่งเปิดใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นคนยังไม่เยอะ ดังนั้นจึงทำให้ LJ สามารถที่จะโฟกัสคุณได้มากขึ้นค่ะ รีบลงทะเบียนกันเข้ามานะคะ เฉพาะ 10 คนเท่านั้นนะคะ ที่ได้คอร์สเรียนฟรีนะคะ แล้วสำหรับใครที่เข้ามาลงทะเบียนได้ราคาพิเศษ 5,900 บาท ก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วเจอกันในกลุ่มปิดค่ะ